นี่ก็ใช้ลวดฉลุตัดเรียบร้อยนะครับเป็นรูปทรงนะครับ ก็ สิ่งที่จะต้องทำก็คือมาเก็บ รายละเอียดนะครับพวกที่เป็น รอยต่อของ วัสดุที่มันยังมีรูมีอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ ผงขี้เลื่อยนะที่เลื่อยคือผงที่เราตะไบแล้วเป็นผงนะครับเก็บไว้ นะครับ หยอดลงไปในรูแล้วก็ กาวร้อนตามนะครับ ดูประมาณนี้ครับ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้ ก็ดูจากน้ำหนักแล้วก็ มวลก็ ถือว่าหนัก พอสมควรนะ ความแข็งแรงก็ พอได้ครับ สำหรับท่านที่ ไม่ได้ หาไม้อัดไม่ได้นะก็ ลองซื้อไม้ไอติมมาลองทำดู เดี๋ยวผม ขอเก็บรายละเอียด อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาวาดแบบในการที่จะ ทำการขัดนะครับ โอเค ต่อไป เป็นการ ร่าง รอย ที่เราจะทำการขัดนะครับ นี่คือแบบครับผม ก็ ทาบลงไปนะครับ ใช้ ดินสอขีด รอยที่เราจะใช้ ตะไบขัดนะครับผมขีด คร่าวๆไว้ก่อนได้ครับแล้วเดี๋ยวมาปรับแต่ง อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ ร่องรอย เราจะต้องขัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ขัดให้ดูนะเป็นเทคนิคการขัดของผมนะครับ <coughs> ผมจะใช้ ขอบโต๊ะ ใช้ซีแคมยึดนะครับเพื่อให้ ตัวบูมเมอแรงมี ความมั่นคงนะครับ ล็อกฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตะไบ เป็นแบบหน้าเรียบกับท้องปิงนะ แล้วแต่คนถนัดเลยครับ ผมจะถนัดท้องปิงนะครับในการขัด กรณีถ้าเกิดเป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับก็ ให้ใช้บุ้ง ก็เรียกบุ้งนะ มันจะหยาบกว่ากันในการลงไปก่อน ลงทำ สโลปไปก่อนนะครับแล้วก็ เอาตะไบเก็บ อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ขัดเสร็จ นะครับก็จะมา ดูอีกรอบหนึ่งขอบคุณครับ ติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ก็ ขัด นะครับ ขัดไป เอาตะไบหยาบลงแล้ว นะครับ เคิร์ฟ นะครับ เดี๋ยวจะเอาตะไบละเอียดเก็บ อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็ เก็บด้วยระบายละเอียดนะครับอีกหนึ่งรอบ นี่สร้างแรงยกคร่าวๆครับผม แล้วก็ เก็บด้วยกระดาษทรายนะครับเพื่อให้มีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็ เก็บผิว ด้านหน้าด้านหลังครับให้มัน เนียนมีความลื่นหน่อย จะทำให้บูมเมอแรงเรา เวลาปาออกไปมันจะ โฟลว์อากาศไหลผ่านได้ดีนะครับ โอเค นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยว รอช่วงเวลาทดสอบครับผม ก็ ต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่า มันกลับแบบไหนจะต้องปรับแก้ตรงไหนอีกนะครับ โอเคโปรดติดตามตอนต่อไปครับผม บูมเมอแรง hook จาก ไม้ไอติมครับผม test บูมเมอแรง hook ทำจากไม้ไอติม ตากล้อง hook จากไม้ไอติม แกเรือมานี่ก่อน ลงมาทางนี้โอเค ครับผมหลังจาก ได้ไปทำการทดสอบ นะครับ บูมแรง ฮุก ทำจาก ไม้ไอติมนะครับผม ไม้ไอติมเมื่อเช้าก็ เศษที่เหลือครับประมาณนี้ ก็ไว้ทำตัวต่อไป เดี๋ยวผมต้องซื้อเพิ่มมาอีก นะครับก็ สรุป ก็คือ วงบิน เมื่อเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับตัวที่ ใช้ไม้อัด4 มิลทำนะครับผม วงบินของ ไม้ติมนี่จะ กว้างกว่า เนื่องจากมวลของ ไม้ติมเนี่ยมันมีหนักกว่านะครับ หนักกว่า มวลหนักกว่านะครับ ก็ต้องมาปรับแก้วงบินอีกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากมันยัง <coughs> โฟลว์ไม่ค่อยดียังไหลกัน ไหลผ่านของอากาศยังไม่ดีก็ ต้อง มาทำการขัดเพิ่ม อีกนิดหน่อยนะครับผม ก็ สรุปแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ลอง ทำลองเล่นกันดูนะครับลองทำเล่นกันดูได้เอา วิธีการทำไปปรับแต่งเป็น สองขาดั้งเดิม ผมคิดว่าน่าจะเหมาะนะเดี๋ยวมีโอกาสจะลองทำสองขาดั้งเดิมจากไม้ไอติม เหมาะ มวลมันน่าจะเหมาะดี หรือเป็นตัว V ก็ได้ นะครับผม ก็สรุป คือผ่านการทดสอบนะครับ บูมเมอแรง hook จากไม้ไอติม ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ บูมเมอแรงจันทบุรีขอบคุณครับ